นกช้ำครับนกช้ำ ช่วงนี้บ่ค่อยขึ้นปานใดแมวกวน แมวหลายครับ 4-5 มื้อก่อนมาหากินนก ผม ตื่นกันว่าซั่น อันนี้ริวเฟียงเนี่ย นี่แหละครับผมตอนเขาลง ค้อนเรียก พักหลังมานี่บ่ค่อยลงปานใดพี่น้อง แมวมากวน 5-6 มื้อก่อนมากิน ลูกนกเขาแขกผม เกือบบ่รอด ดีผม ออกไปไล่ทัน ตื่นแต่มื้อนั้นมา นกตัวใดก็บ่กล้า ขันปานใด ย้านแมวมีแต่ตัวหลอบๆเอาโลด ตัวนี้อายุกรงมัน น่าสิได้ปีแล้วแหละ ผมเพิ่งเปลี่ยน <coughs> ออกจากกรงเก่ามา เวลาฝึกมันจั่งสิไล่ เข้าพะเนียดง่ายซั้นเดะ ใส่กรงน้อยๆไว้ก่อน มาใส่กรงใบนี้ของได้ขึ้นนี่แหละ แต่กี้ผมแขวนไว้ข้างบ้านต้นขนุน โอ้แมวกวนดูบ่ไหว บ่อยากขึ้นบ่อยากขันเลย กรงนั้นตื่นดิ้นอย่างเดียว ผมก็เลยจับมาใส่ ใบนี้แขวนขึ้นสูงๆจักหน่อย เอาพี่น้องผมขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับ ออกไปหาแนวกิน กินแลงก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ